เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Steam Forte ขออภัยนะครับผมหายไปนานอีกแล้ว เพราะว่าไปเล่น Clair Obscur Expedition สามสิบสาม มา แล้วก็ติดโควิดครับผมนะเปิดร้านยาแล้วเจอติดโควิด แล้วผมยังเป็นลองโควิดอยู่นะ ผมยังมีไอมีเสมหะอยู่ ก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดเล่นๆไปอยู่ แล้วก็ไอจะพยายามตัดเอาเสียงไอออกนะ แต่ว่าลำดับสำคัญก็คือมันต้องมีเกมมาก่อน เกมที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือเกม The Diary ครับผม คือผมไม่รู้จักเกมนี้หรอก เหมือนจะเพิ่งเพิ่งวางขายวันนี้เลย แล้วผมเลื่อน ไอ จี ไปเห็น Gaming Dose ลงว่าเป็นเกมแนวแบบสืบหาคนหายจาก Diary ซึ่งผมอะชอบดูแนวซีรีส์ the searching กับอะไรนะ The Missing เปล่าวะ ที่มันมีสองภาคที่เราหาคนหายจากพวกโซเชียลมีเดียหรืออะไรประมาณนี้ทำให้ผมสนใจเกมนี้อย่างมากนะ วันนี้ขอมาลองดูหน่อยว่าเกมมันเป็นยังไง Start ครับผม อ๋อแล้วก็ไอเกมนี้นะ เวลาเริ่มมามันเป็นภาษาจีนหรือญี่ปุ่นนะ หรือเกาหลีอะสักอย่างหนึ่งอะแล้วต้องไปตั้งค่าดีนะตั้งค่าได้ Forever ครับผมนะ เก้าเก้าเก้า ปลดล็อกครับ ปลดล็อกไม่ได้ โอ้โห นี่ขอดูหน่อยดิ อ๋อโอเค เอาออกไป เก้าสามหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ postcard โอ้โห อ่านไม่ได้เลยว่ะ I had a great time on my birthday today because of you. The uh, ศูนย์แปดสาม อ่า different mean อ่า I hope that you always be by my side for my birthday in the future. หมายเลขสองศูนย์สามอ่านี่ที่อยู่เนาะโค้ดเก้าสามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์อ๋อ นี่น่าจะ zip code ขอโทษ ขอโทษ รหัสไปรษณีย์นะฮะ โอเค The phone โอ้อ่านยากมากเลย ไม่มีแปลให้หน่อยเหรอ อ่ะ โปสการ์ด โอ้โห ส่งจาก Ash Greg เหรอ The scenery on the mountain here is so beautiful. Yeah, I I able to see till oh I come back here soon. I have brought a nice gift for you. Love you. โค้ดอ๋อ เปลี่ยนที่ อ่า ก็คือเหมือนเขาเดินทางแบบตามสถานที่เนาะ แล้วไปรษณีย์มันเปลี่ยนไง เหมือนเราเปลี่ยนจังหวัด <coughs> I'm sorry I there to celebrate I wasn't there to celebrate your birthday and not today. I have sent a gift. I hope you like it. Number อ่า digit สี่ตัวนะที่เราต้องปลดล็อก ก็น่าจะมาจากโน้ต โอ้โห ศูนย์แปดสามศูนย์เหรอ โอเค ก็ยังดี อ่านยากมาก Dating วันอังคารเหรอ ที่สี่เดือนกรกฎาคมใช่ไหม ถ้าเกิดเขาเขียนแบบนี้ที่คาเฟ่ อ่านต่อไม่ได้ อ่า if I เหรอ I will never be a cringe trumpet Oh my god อ่านยากมาก ถึงว่าตอนที่ผมซื้อเกมนี้มันขึ้นบทวิจารณ์ว่าผสมกันนะ มาจากเรื่องนี้เปล่าวะ เรื่องฟอนต์เปล่าวะ เฮ้ย มี setting มะเนี่ย เฮ้ย อ่านยาก โอ้โห ไม่มี เวละ อ่า bringing cruise on the steep peak อ่ะฮะ losing your stature and neglecting your eminence, even the sunlight, even the spring rain, better late than never มาช้าดีกว่าไม่มา Oh my god เออ ต้องแบบนี้ดิเว้ย Greg, do you have a time tomorrow? Yep, I'm free งี้ป่ะ เหมือนผมเห็นใน trailer อ๋อ ต้องมาเรียงงี้เหรอ Oh let's go this page is not far from us นี่ป่ะ อ๋อ ฟึบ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 นี่ เกรกพรุ่งนี้ว่างเปล่า เออ ว่าง ถ้างั้นเดี๋ยวเลี้ยงกาแฟให้ไหม มันเป็นแบบเป็นปี เป็นปีๆแล้วอะที่เราแบบไม่ได้เจอกันเลย ได้ เจอกันดิ แชร์อ๋อ ก็คือส่ง location มา ไปที่นี่แล้วกันนะ ไม่ได้ไกลจากพวกเรา โอเค ที่นี่ แล้วอันนี้คือ อ๋อ อ๋อ มันเหมือนกับ scrapbook ป่ะ เหมือนกับสมุดบันทึกความทรงจำ มีพวกโปสการ์ด มีสติกเกอร์ แล้วก็มีเขียนอะไรแบบนี้ อ่ะ นี่ก็คือวันที่เดทอะไรนะ สามอะสามกรกฎาคมอ๋อสามกรกฎาคมนัดเพื่อไปเดทสี่กรกฎาคมนี่คือแชท อ่า bought bought some coffee, have a meal, watch a movie. I'm looking forward to tomorrow. This cafe had a five star rating. Muse Cafe, River District หนึ่งสองแปด River Road Road ห้าดาวเลยบู๊ยตกใจ Welcome. อ๋อ อยากสั่งอะไรคะ What should I get? ฉันเลือกอะไรดีอะทุกอย่างมันแจ่มหมดเลย โห ถ้าเกิดยึดตามผมนะ ผมคาปูชิโอ้คาราเมลมัคคิอาโต้อันนี้ผมชอบอันเนี้ย ขอดูอย่างอื่นก่อนได้ไหม It's delicious. Coffee ห้าเหรอ This cafe coffee has unique smell, nobody had a five star. ห้าดอลลาร์ อะไรคือห้าดอลลาร์ เต็มที่ก็สี่ป่ะ อ๋อ ไม่ชอบ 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 อ๋อ ต้องสั่งให้ ต้องสั่งให้พอกันสองคนก็สองกับสามป่ะ อเมริกาโน่กับมอคค่า โอ้โห เอ้ย ปูนานจังวะ อยากเห็นดราม่าแล้ววะ เกรก นี่คือแชท แชทเน้นซ้ายอ๋อ นี่ไง มันซ้ายก่อนแล้วไปขวา เกรก อ่า do you have time the day after tomorrow? อืม ว่างไหมหลังจาก ถัดจากพรุ่งนี้ไป หลังจากพรุ่งนี้จะว่างไหม เรายังคุยกันไม่จบเกี่ยวกับหัวข้อครั้งที่แล้วที่เราคุยคาไว้ หาอะไรกินแล้วก็ไปคุยกันไหม ไนท์อ่าว่างหลังจากพรุ่งนี้จะว่างตอนคืนเหรออ่าไม่อ่ะ เอ้ย แต่นี่มันเขียนวันที่ห้าเหรอ แปลว่าหลังเดทเหรอ เออโอเค Yes, yes, this is I make a reservation. โอเค โอเค เอาใหม่ต้องอันนี้ อ่า sure เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ sure เราต้องไม่ชัวร์กลับ เฮ้ย อันนี้ต้องเริ่มมันแรกถูกแล้ว เอ่อ sure I'm free tomorrow. เอ อันนี้ต้องต้องเปิดก่อน อืม free the night after tomorrow จะบอกว่าชัวร์กลับ ชัวร์มาชัวร์กลับเหรอ มันแปลกๆอะดิ ลองก่อนแล้วกัน ก็ไม่ใช่ต้องโอเค เออ เนี่ย โอเค แล้วก็โอเค เฮ้ย ไม่ได้อีกเหรอ อ่า drink หรือ bought some coffee have a meal อ่ะ เหมือนเดิมนะ tomorrow been so long since I had a steak. อืม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มงงว่ะ ผมผมปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ถูกเปล่าวะ ไม่ไม่ อันเนี้ยต้องต้องตอบพระเอกแปลว่า ต้องมีหนึ่ง นี่ไหม โอเค แล้วก็โอเค นี่ เออ have a meal ก็คือสเต็กวิกตอเรียน อ่า แล้วก็สลัดในงบยี่สิบสามหรอ นี่อะทีเดียวเลยเนี่ยสามน่าจะต้องเป็นห้า shrimp salad หรือหรือ fruit salad น่าจะ fruit salad อะไรกับสิบแปดก็น่าจะอันนี้ไหมสเต็กเวลลิงตันแอนิเมชันเขาทำน่ารักดีอะผมชอบมากเลย แล้วอาหารมันมันมันเปลี่ยนไปด้วยป่ะ อันนี้คือสเต็กเวลลิงตันใช่ป่ะโอ้ยเอาออกไม่ได้โถตรงนี้น่าจะเลือกให้ผิดไว้ก่อน ไปต่อครับไปไปกินข้าวแล้วต่อไปไปดูหนัง oh my god จองโรงหนังเมเจอร์อ่าฮะ River Race เหมือนจะอยู่ที่ River Race หมดนะ Sure about this two seat นั่งกันสองคนก็ต้องตรงกลางและใกล้กันเปล่าวะ ใช่ไหม อ้าว ไปนั่งตรงอื่นเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอดูก่อนว่าเขาเขาชอบแบบไหน อ๋อนี่ไง Cinema Room สี่ Lost Girl Row เจ็ด C เจ็ดเหรอ อันนี้หมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เดี๋ยวเขาออกก่อน ก็ต้องอยู่ใกล้ๆกัน อืม <coughs> ก็คือเห็นจอแหละอยู่แบบไม่ไม่ถึงกับนั่นมากอะกลางๆหน่อย ตรงนี้ดีอาจจะเงยหน้าหน่อย ตอนนั้นเคยไปดูโรงหนังเมเจอร์ แล้วนั่งอันเนี้ยติดสองอันเพราะว่ามันเต็มหมดเลย โอ้โห เงยหน้าแบบนั่นเลยอะเออ ถ้าเกิดเลือกได้ผมก็อยู่ช่วงช่วงนี้แหละเนาะ ทุกคนเป็นอย่างนี้หมดแหละ Perfect for David Movie Cinema อ่ะฮะ David Movie เหรอ หนังของเดวิดอ่ะฮะ สวยอะผมชอบผู้หญิงแบบประมาณนี้นะ โอ้ my god กระจุยกระจายหมดเลย No thanks น่าจะมาทีหลัง I want to watch this day. Okay, let's go then งี้ปะ Want to have a dinner? Okay, let's go then. อือฮึนี่แล้วกัน โอเคเอาใหม่ <coughs> ครั้งนี้เกรกเป็นคนพูดเปิดก่อน อืม นี่ปะเอ้า โอเค อยากไปดินเนอร์ไหมสุดสัปดาห์นี้ ไม่อะช่วงนี้ฉันไม่ว่าง แล้วหนังเราไอไปดูหนังล่ะ ก็ยังไม่มีหนังอะไรที่แบบ อยากโอ้โห อยากจะดูช่วงนี้ อืม งั้นก็ Photography Exhibition น่าจะประมาณแบบ ถ้าไม่เวิร์กช็อปการถ่ายรูปอ่ะ ก็น่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์กอะสำหรับคนอยากเรียนรู้กล้องหรือว่า เอ่อ คนที่ชอบถ่ายรูปเขาไปถ่ายรูปกัน โอเคก็ส่งอีโมจิไปน่ารักนะครับ ผมไม่ค่อยมีหนังดีๆเลยช่วงนี้น่าเบื่อมากเลย แต่ว่าจะไม่เคยไปงานจัดแสดงภาพถ่ายเลยนะรอไม่ไหวละ Photo Exhibit Live Photography หรือ Grapher น่าจะ Graphy Greg Many Talent อ่ะ Greg เป็นคนที่ถ่ายรูปเก่ง Formlessness เหรอ ฮะ นี่คือหน้าเราเหรอ กอบเล่นใส่แบบ โอเค เกรกรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับการถ่ายรูป น่าประทับใจมาก อยากให้สอนฉันบ้าง โอเค ลองถ่ายรูปใกล้ ๆ ดูที่ดอกไม้ ดอกไม้เหรอ แบบนี้ปะซูมได้อีกไหม แบบนี้เหรอ close up อ่ะ don't forget you can scroll to zoom โอเค โอเค ขอโทษ Leave เหรอ learn เปล่า น่าจะแปลว่า น่าจะหมายถึง learn อ่ะ today ต้องอันนี้ก่อน Can you teach me อย่างงี้ป่ะ You have several old style camera in your place, right? Of course. นะ นี้ป่ะ อย่างนี้ก่อน Of course น่าจะเป็นตอนหลังป่ะ โอเค อืม ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับการถ่ายรูป เห็นบอกว่ามีกล้องเก่านะ แบบกล้องสไตล์เก่าเนี่ย อยู่ที่อยู่ที่บ้านใช่ไหม ใช่ อยากมาเห็นไหม มาดูกล้องที่บ้านพี่ไหม อย่างเงี้ย เออ แล้วก็จะทำให้ดูได้ว่า เออ กล้องเป็นยังไง เล่นยังไง ปรับยังไง พรุ่งนี้เลยได้ไหม แน่นอน อ๋อ มันแบบเกินจากสิ่งที่คาดหวังไปเยอะเลย คือดีกว่าที่คิดไว้ น่าสนใจมาก แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง อืม แล้วก็สนุกมากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมัน วันที่สิบสอง โอ้ ผมก็ไม่ได้สังเกตวันที่เลย มันข้ามวันไหนไปเปล่าวะ อ่ะ ประกอบเองใช่ไหม <coughs> เสมหะเริ่มมาแล้ว แบตเตอรี่อะ แฟลชแลมอยู่ข้างบน แบตเตอรี่ เอาใส่ทีหลังเหรอ โอเค โอเค อ่ะ นี่ไง อืม หลายส่วนประกอบหลาย อ๋อ หมุนได้ <coughs> ไม่รู้วิธีใช้เลย เดี๋ยว ผมไปจัดการตัวเองก่อน แป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค มาละ เอ๊ะ เขา อันนี้ผมจะไม่พลาดแล้ว เขาบอกให้ถ่ายรูปวัดนี้ในระยะกลาง นี่เหรอ วัด นี่เหรอ กลางปะ โอเค มีห้างสรรพสินค้าชื่อ Dream Close Up Shot ห้างสรรพสินค้า นี่ไง ถ่ายแบบนี้ได้ปะเอ้ย ไม่ได้ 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 อ่า Dream Dream นี่ Close Up Shop เหรอ ข้างล่างเหรอ โอ้โห ปรับ ปรับ <laughs> โฟกัสหน่อยดิ อืม โอเค อ๋อ โอ้โห ต้องมาคำนี้เหรอ โอเค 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 โอ้ ข้ามมาวันที่สิบแปดเหรอ นี่คือเพื่อนใช่ไหม ยูนะ ยูนา ยู ยูนะ อ่า ยูนะ สิบปีผ่านไปแล้ว อ๋อ ผ่านไปสิบปีแล้ว หวังว่าเธอจะมีความสุขนะ ยูนะ นี่ไง สองพันห้า สองพันสิบห้า เป็นนักกฎหมายเหรอ ทนายป่ะ อืม โอเค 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 friend อ่าฮะ July เหมือนคนที่เกิดในเดือน July อ่า March April June July กรกฎานี่จะชอบกลิ่นของมะลิ อ๋อ อ๋อ นี่คืออะไร อย่าบอกนะ ต้องปักอายุเหรอหรืออะไร สิบเจ็ดนี่ ฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ปีนี้ สิบเจ็ด ปีนี้ต้องยี่สิบเจ็ด <laughs> ขอโทษ นะฮะ จุดเทียนให้แล้ว โอเค เออ happy นะ เป็นกลุ่มเพื่อนที่น่ารักดี เฮ้ย นานี่ เอก็ดี โอ้ กดได้จริงว่ะ happy อะ สตาร์ท โห ไม่เก่งด้วยดิ pinball ยา เอาสักกลางเลย ขับรถสนุกดี มีขยับอะไรไหมไม่มีเนาะ อ๋อ อ๋อ ผมเพิ่งเห็น ถ้าได้หนึ่งพันขึ้นไปเนี่ย จะได้ของ ของรางวัล โอ้โห ให้เล่นให้ถึงพัน โอเค มีอะไรอีก ขอตุ๊กตา หมีสีน้ำตาล อ๋อ ใช้เวลานานด้วย Cash them ฮะ ก็เต็ม โอเค เล่นไงวะ อ่ะ อันนี้ต้อง ต้องโยกก่อนไหม โอเค ไอหมี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ งำ ถ้าเป็น ถ้า ถ้าขึ้นมาเนี่ย มันจะกระตุก แล้วของเราจะไม่ได้ นี่คือได้แล้วใช่ไหม โอเค โห มันดูง่ายจังเนาะ อ่า อันนี้เราต้องเริ่มก่อน นี่ปะ อยากไปดูหนังไหม สัปดาห์หน้า ช่วงนี้แบบมีหนังดีกำลังจะเข้า โอ้โห ช่วงนี้มีงานเข้ามาเยอะ จะไม่ว่าง จะว่างได้ไง ไม่มีเวลา โอเค หืม Will that be easy? อ่ะ โอเค อย่างงี้ได้ปะ ไม่ได้เหรอ อ๋อ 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 ขอโทษ ขอโทษ ต้องอันนี้ ก็คือชวนไปดูหนัง แต่ว่าไม่ว่าง บอก เฮ้ย ไม่ว่างจริงเหรอ บอก โอ้โห งานเข้าเยอะ จะไปว่างได้ไง โทษที โทษที โอ้โห ไม่ได้นอนยันตีสอง Time to rest have some spare time นอน อันนี้ไม่มีวันที่อ่ะ This classical music to my เอ็ม พี ทรี player Listen ติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย This song this melody contain many profound meaning เหรอ ต้องลองฟังเหรอ นี่เหรอ อ้าว เพลงนี้เหรอ เอาข้ามก่อนแล้วกัน โกลิขสิทธิ์ We had some delicious food shopping with my bestie ก็คืออยู่นะ Happy อ๋อ ให้เคาะเหรอ สาม สาม สี่ ห้า ห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสามสองสอง เมโลดี้ครับ อ๋อ น่ารัก น่ารัก โอ้ my god โอ้ แผ่นพับ วีบีเริ่มเพลงไหนดี โอ้ my god ที่อะไรเนี่ย คอนเสิร์ต ไปดูคอนเสิร์ตกัน เดี๋ยว เสียงมันบั๊กปะเนี่ย เหมือนเสียงบั๊กเลย ห้าหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งห้าห้า <coughs> ฮะ ต้องเร็วเหรอ อ๋อ ห้าหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งห้าห้า ห้าห้าสองหนึ่งเจ็ดหกห้า เฮ้ย สองแบบไหน <laughs> อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมขอแป๊บหนึ่งนะ ผมกลัวว่ามันจะบั๊กอะ ผมขอเซฟก่อนได้ไหม อ่าฮะ เราเริ่มก่อน ไม่ไม่อันนี้ที่หลัง อ๋อโห ฉันจะมีโอกาสบ้างไหม โห เข้มข้น นี่ฉันจะมีโอกาสบ้างไหมเนี่ย นี่มันไม่ใช่ปัญหาของเธอ ทำไมอ่ะ เรื่องได้ไง this my business not you ต้องน่าจะสลับอันนี้กับอันนี้ ฉันจะมีโอกาสบ้างไหม นี่ไม่ใช่ปัญหาของเธอ เขาคนนั้นคือเธอเลือกเขาคนนั้นแน่ๆแล้วหรอ จริงๆแล้วหรอ แล้วฉันจะไปเลือกใครได้อีกอ่ะ นี่มันธุระของฉันไม่ใช่เธอ ทำไมอ่ะ เขาอาจจะแต่งตัวดี แต่ว่าภายในอาจจะเป็นคนไม่ดี อ๋อ ช่วงนี้อารมณ์ไม่ดี อือฮึ คงจะดีถ้าได้แบบไปเที่ยวแล้วก็พักผ่อนบ้าง อืม คือเลือกเนี่ยผมไม่รู้ว่าเลือกงานหรือว่าเลือกแฟน อุ้ย อืม